ลูกพบอยู่บ้านช่วยแม่ทุกวัน
Enjoy เก่งจังเลย
แข็งแรงมาก
สุดยอด
เชื่อฟังแม่กตัญญูรู้คุณ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ลูกพบอยู่บ้านช่วยแม่ทำงานทุกวัน แข็งแรงมากกตัญญูรู้คุณ เชื่อฟังแม่กตัญญูรู้คุณ
สุดยอด
ท่อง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 
สุดยอดสุดยอด
คนก็ว่า ยายนี่คนอะไรมีทุกเดินเที่ยว มีความสุขเหลือเกิน ชีวิตน่าอิจฉาจริงๆเลย เนาะ เนาะ พวกเราอยู่แต่บ้านเนาะ เฮ้ยพวกเราอยู่บ้านทุกวันเลย เนาะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนเลย
อีคิวคุยกับแม่เหรออีคิว
คุยกับแม่รักแม่มาก
จริงนะ
รักแม่มาก
อีคิวรักแม่มากนะ
ไม่มีใครคุยด้วยมีแต่คนรัก Enjoy กับสโน คิวไม่มีคนรัก ทาโร่ก็พ่ออุ้มเดินไปเดินมาทุกวัน
นี่ คนนี้จะมีคนรักเยอะมาก
คนรักเยอะมากแต่คิวไม่มีคนรัก
อีคิวหน้าตาก็น่ารักดี
ไม่มีคนรักมีน้องจอมคนเดียวมารักคิว
โอ้มีน้องจอมมารักอีคิว
จอมมาทีไร
แล้วสโนไวท์พ่อก็อุ้มทุกวันใช่ไหมป้าป้าอุ้
เอาอุ้มเดินไปเดินมาทุกวัน
มเที่ยว ทุกวันเลยแต่อีคิวไม่มีใครอุ้มใช่ไหม
ไม่ใช่สโนไวท์นะทาโร่ ทาโร่
อ๋อทาโร่
พ่อก็อุ้มทาโร่
อ๋อ
อันนี้พ่อไม่เคยจับหรอก พ่อไม่ได้จับใส่กล่อง
ปาดกี่โถ ทาโร่จะสวัสดีก็ต่อเมื่ออยากกิน
เขามีอยากกิน ของนี้ก็ถ้าอันไหนกินไม่ได้ก็ไม่ยก แต่ต้องกิน ผู้กินอันนี้
อะไร
ผู้กินอันนี้
อ๋อมะม่วงหิมพานต์เนาะ ถ้าไม่หิวถ้าไม่ขอไม่สวัสดีใช่ไหมเจ้าทาโร่หันมานี่หน่อยครับ หันมานี่หน่อยมาสบตา
เนาะ สวัสดีนะผู้ก่อน
มาสบตากล้องหน่อย
สวัสดีนะผู้เร็ว เร็ว
ทำเมินเลย
สวัสดีนะผู้ก่อนมาผู้มา
หวัดดีก่อนหันมาทางนี้หันมาทางนี้
เร็ว กระบูน
ไม่ยอมหันมาเลย
กระบูน
แต่วันนั้นที่สวัสดีเพราะน่าจะหิว ใช่ไหม สวัสดีเวลาหิวเท่านั้น
ถ้าของที่เขากินได้อะเขาจะ กินจ้ะ
<laughs> นี่สวัสดีไม่เป็นผมชื่ออิคิวซัง สวัสดีไม่เป็นครับ ผมในนามสวัสดีไม่เป็นและตอนนี้ผมอยากจะไปเที่ยวกับพี่ทาโร่มากเลยครับ พี่ทาโร่ออกไปข้างนอกได้อย่างอิสระเสรีครับ ส่วนผม ป้ากับแม่ห้ามนะครับว้าย <laughs> ทาโร่ อิคิวซังและ เอนจอยน้องเอนจอยนอนอยู่กับที่ อ้วนตะลุกตุ๊กปุ่งสโนไวท์ก็อยู่กับที่เป็นเด็กเรียบร้อย